เวลา 14:15 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 342 คนเฝ้ารับพระราชทานรางวัล ในการนี้ผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษารวมทั้งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมเฝ้าด้วย สำหรับรางวัลพระราชทานดังกล่าวกระทรวงศึกษาธิการได้คัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานมาตั้งแต่ปี 2506 เพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาโดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานรางวัลให้แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีและมีความมานะพยายามศึกษาเล่าเรียนจนได้ผลดีรวมทั้งโรงเรียนที่จัดการศึกษาดีจนนักเรียนได้รับผลการเรียนดีเป็นส่วนรวมการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานนี้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานแบ่งเป็น3ระดับได้แก่ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายส่วนการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานแบ่งเป็น3ระดับได้แก่ระดับก่อนประถมศึกษาระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา ในการคัดเลือกกำหนดให้ใช้แบบประเมินและคู่มือการประเมินตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดทำขึ้นโดยเป็นไปตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและประกาศกระทรวงศึกษาธิการ โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่คณะครูและนักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อให้มีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
งานด้านการศึกษานั้นประกอบด้วยบุคคลสองฝ่าย คือผู้ให้การศึกษากับผู้รับการศึกษา ซึ่งต่างมีเป้าหมายในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่ กล่าวคือผู้ให้การศึกษาย่อมต้องจัดให้มีการเรียนการสอน การถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความดีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีวิชาความรู้ มีคุณธรรม มีความประพฤติที่ดี มีวิจารณญาณ รวมไปถึงการได้รับการส่งเสริมศักยภาพเฉพาะบุคคลอย่างเหมาะสม ส่วนผู้รับการศึกษาย่อมต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอๆในทุกๆด้าน เพื่อให้มีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตให้เกิดความเจริญก้าวหน้าต่อไป งานด้านการศึกษานั้นจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลทั้งสองฝ่ายนี้ ว่าสามารถจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่ การที่ท่านทั้งหลายได้รับรางวัลในวันนี้นั้น จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ความสำเร็จในประการดังกล่าว ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี หวังว่าทุกท่านจะได้ความภาคภูมิใจ และรักษาเกียรติและคุณงามความดีนี้ไว้อย่างต่อเนื่อง เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเอง ของการงาน ของอนาคต ด้านการศึกษาและของประเทศชาติสืบไป